โอเคครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับวิดีโอนี้ทำตามคอมเมนต์เดอะซีรีส์ อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับผมตามจริงตอนแรกผมว่าจะทำ อี พี ที่หนึ่งร้อยจุดหนึ่งเนาะหนึ่งร้อยจุดหนึ่งครับไม่ทำแม่งแล้วว่าจะไปนั่งดูวิดีโอไม่ไม่นั่งดูแล้ว มาทำ อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะครับผมอยากให้พี่เอารถไถไปตีป่าได้ครับอ่ะแค่นี้เองแค่นี้ ติ้งฮะเอารถไถรถไถไปตีป่านะครับทุกคนครับก็ตอนนี้ผมอยู่ป่าแล้วแหละอีเอาเอาผมเคยเอามาไถตรงนี้เลย นะผมแต่ว่าวันนี้ครับมันมีตอนนั้นที่เราทำอ่ะมันยังไม่มีผานหลังใช่ไหม แม่ โอเคทั้งนั้นก็ผมก็น่าจะได้ซื้อคันใหม่นะครับผม คันนี้ผมจะเอาผานหลังมาด้วย นะครับผมผมก็จะเอาผานหลังมาด้วยยูฮู ยัดลูกเข้าไป โอเคครับกดตัวผีขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่กดตัวผีขึ้นมาครับผมมา เอาเป็นว่า อ่า มันอยู่ในโหมดรถไถคันไหนวะรถไถใหญ่รถรถไถกลางรถไถเล็ก รถไถอะไรกันครับเนี่ยอ๋ออยู่ในโหมดรถไถเล็กกันเหรอโอเคได้เลยครับทุกผู้ชมครับ โอ้ยโหนี่เราก็จะเอาเป็นตัว ไปตีป่านะครับก็ไม่ต้องเอา เอาไปสี่คูณสี่เลยก็ได้อ่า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 เดี๋ยวสี่คูณสี่เลยก็ได้อืมสี่คูณสี่เลยก็ได้เนาะ สี่คูณสี่ไปเลย สี่คูณสี่ครับผมโอ้ยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยขออนุญาตเอาอย่างนี้เลยเนาะ แม่โอ้ยมีโซ่ด้วยไม่ต้องหรอกเราไม่ได้ไปขึ้นเขาอะไรลงห้วยอะไรขนาดนั้นนะครับผม วันนี้ไม่ต้องก็ได้มันรกเกินนะครับผมก็จัดมา อ่าวันนี้เราจะเอาผันสิบไปด้วยนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าผมได้ติ๊กผันสิบมาอีกหรือเปล่าในแมปนี้น่ะ เฮ้ยได้ติ๊กมาแล้วเปล่าเนี่ย โอ้ยลืมหน้าลืมหลังเลยเว้ย อ่ะติ๊กไปแม่งช้าจิบหายเลยเว้ย อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องอันนี้ใส่เราผมจะใส่ผานมาด้วย วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปตีป่าแล้วกันนะทุกคนนะตีป่าไม่ใช่ตีปากคน ตีป่าตีป่า ตีป่านะครับทุกท่านผู้ชมครับตีป่านะครับผม เอาละโอเคสีเริ่มเป็นสีเขียวแล้วกันอุ้ยไม่ใช่สีเขียวแล้วกันนะผม อ่าสีเขียวแล้วกันนะผมนะสีเขียวสดใสนะผม มาว่าเรียกได้ว่าสวยงามตามท้องเหลืองนะครับอุ้ยท้องเรื่องเลยแม่มันเป็นท้องเหลืองอะไรล่ะโอ้โห กระจังหน้าเป็นแบบว่า โอ้สีเงินมันไม่สวย เอาเป็นสีแบบสีโกเบแล้วกัน <laughs> สีโกเบเดี๋ยวแม่ สีโกเบได้ไงล่ะ ครับผมเอากันไปนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าล้อแม็กก็สีเหลืองนี่แหละนะครับผมจากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมกระชายดำนะครับอุ้ยไม่ใช่ นะ อันนี้เอาไปด้วย อันนี้เอาเป็นสีโกบีแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้คืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไรวะ มันคืออะไร มันคืออะไรมันคืออีหยังอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมเอาตัว แบบว่าเป็นผานสิบมาแล้วกันนะครับ นั่นไง ว่าแล้วมันต้องลืม ว่าแล้วโอ้โห ดีจริงๆเลย โอเคคุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่ต้องรอหรอกส่วนผมเนี่ยต้องรอนะผมต้องเข้าเกมแล้วก็ออกใหม่อ่ะเดี๋ยวต่อกัน คุณผู้ชมไม่ได้รอหรอกผมเนี่ยได้รอนะครับผมผมต้องเข้าเกม ผมต้องออกเกมนะออกแบบนี้เพื่อไปติ๊กมอดอ่าผานสิบมานะครับ อ๋อแล้วผานมันอยู่ไหนวะอ๋อผานอยู่นั่นผมต้องไปติ๊กผานหลังมาอีกนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวรอคุณผู้ชมไม่ต้องรอหรอกนะคุณผู้ชมก็นั่งอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวผมตัดให้ โอเคผมตัดให้นะวันทูตัดอ่ามาเดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ให้ดูด้วยอ่ะมาติ๊ก ออกมาติ๊กผ่านแค่นี้นะแล้วก็กดเข้าไปไม่โอ้ตายแล้วอ่าโอเคไม่ต้องรอละคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ไม่ต้องรอนะส่วนผมเนี่ย ผมต้องนั่งรอเขี่ยโทรศัพท์เล่นเนี่ยโอ้โหยไอ้บ้าเฮ้ยเฮ้ย สี สีเขียว เขียวขจีนะครับผมนี่ขี่ขเจียวนะครับผมนี่เป็นไง คำผวนนะครับผม อ่า โอเคไหนล่ะ นู่นนะครับผมเป็นผานสิบแล้วกันเนาะทุกทุกคนเนาะ นะ ผานสิบผานสิบเดี๋ยวไปตีป่าให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนว่านะครับผมเป็น เงินเหลือห้าล้านเองอ่ะ ทำไมน้อยจังวะห้าล้านดอลลาร์นะครับเฮ้ยห้าล้านดอลลาร์นะครับผม ห้าล้านดอลลาร์นะครับ ไปครับไป จัวครับจอ ไม่ใช่บาทนะสกุลเงินไม่ใช่บาทนะ นะครับผมสกุลเงินไม่ใช่สกุลเงินบาทนะครับทุกคนครับ เป็นสกุลเงินดอลลาร์นะครับผม โอ้ยพี่ขับแรงจังอ่ะพี่เอ้ย แหมจริงๆเลยเชียว สวัสดีครับพี่พี่จะซิ่งไปไหนครับพี่ แหมขอโทษครับพี่ผมกลัวครับพี่ เออนู่นครับนู่นรถฉีดยาของเรา โอ้ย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 โอ้โทษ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  โทษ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 เป๋ไปหน่อยโทษทีแล้วกัน เป๋ไปหน่อยครับผมโทษทีละกัน เดี๋ยวผมขยับอันนี้เข้าไปอีกก่อน ขยับยังไงวะ ขยับยังไงวะ ขยับไงวะขยับกล้องอ่ะหมายเลขสามเหรอ อ๋อขยับกระจกก็ได้อีกบ้าโอ้ละเอียดชิบหาย โอ้โหท่านผู้ชมเราสามารถขยับกระจกได้อ่ะ ฮะ แต่มันซูมเกินเนาะเนี่ยประมาณนี้กำลังพอดีนะครับ โอ้โห ละเอียดเกินเนาะเราสามารถเห็นได้นะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ เราสามารถเห็นคันหลังได้นะครับทุกคน แต่มันซูมไปอะเนาะ หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ก็ หมายเลขสี่บังคับอะไรวะ ฮะ มันบังคับอะไรวะหมายเลขสี่เนี่ย โทษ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 ใครตายก็ตายก่อนเลย โทษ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  โทษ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 ครับโทษครับ โทษครับผมกำลังปรับรถอยู่ครับโทษครับอ๋อสามารถเปิดได้นะครับทุกคนครับ อ๋อนี่ไงหมายเลขอ๋อหมายเลขสองครับผม โทษครับโทษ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 หมายเลขสองนะทุกคน อุ้ยอุ้ยเบรกที่ดีคือเบรกชนครับผม โทษครับโทษนะขยับบอกให้แล้วครับขยับบอกให้แล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะทำการ ไถป่าให้ลูกค้านะครับผมนะเพราะว่าลูกค้า โทรแจ้งเรามานะครับ ปึ๊บอ่ะ วันนี้หลากหลายสีซะเหลือเกินครับผม นะครับท่านผู้ชม ปึ๊บอ้าว โอเคมา ไถเลยระวังนะฮะระวังแตนนะฮะระวังแตนนะครับผม ระวังต่อต่อยนะต่อยนานยังครับพึ่งต่อยครับ แล้วแล้วสรุปพึ่งหรือแตนเออพึ่งหรือต่อ ไปไปไปโอ้โหดูท่านผู้ชมอย่างรกเลยอ่ะเออ รกจานรกจานโอ้โหรกจานรัสเซียโอ้โหแต่แต่ผมว่าแนะนำนะครับอย่าอย่าอย่ามาแบบนี้นะครับอันตรายครับ ผมมีงงมีงูนะครับเอ้ยมีงงมีงูนะครับทุกคน เดี๋ยวเผื่อมันมีงูอะไรอย่างเงี้ย มันจะใส่สอยเราได้นะครับผมมีตรงมีแตนอะไรเงี้ยเราค่อยๆแซะไปดีกว่าท่านผู้ชม ค่อยๆแซะค่อยๆแซะอย่างเงี้ย เนี่ยค่อยๆไปเบิ้ลเบิ้ลค่อยๆไปนะไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ไปใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมเราค่อยๆแซะไปนะครับ เราอย่าไปหาลัดแบบนั้นนะครับผมมันไม่ดีนะครับทุกคนนะครับ โอ้ทำไมวิ่งเร็วจังวะเนี่ย มันมันมันไม่ดีนะโอ้โหดูฝุ่นว่ะ ฝุ่นเยอะชิบหายเลยเนี่ยโอ้เห็นตายเลยลูกพี่ เอาไงดีวะเนี่ย ซูมแล้วนะครับ เฮ้ยฝุ่นมันเยอะจังวะ ตีป่าครับรกจัดรัสเซียเลยเนี่ยเขาจะสร้างเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม พี่ว่าพี่ว่าพี่จ้างรถขุดน่าจะดีกว่านะพี่นะ อย่ามาหาจ้างเลยรถอย่างผมเนี่ยรถไถอย่างผมเนี่ย จวดครับอ่าดันไปแต่รถไถก็ประหยัดเนาะประหยัดถูกกว่ารถขุดด้วยนะ อ่า ของเอ่อสำคัญเลยคือรถไถนะทุกคนนะครับที่เขาจ้างรถไถก็คือ มันถูกกว่ารถขุดครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่แหละที่เขาจ้างเรานะครับแม่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมนะเขาจ้างเรานะครับถูกกว่ารถขุดนะครับ ถูกกว่ารถขุดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่รถรถขุดมันถามว่ามันจะเก็บงานได้ละเอียดไหมมันก็ มันก็ละเอียดกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมไถผ่านหลังก่อนนะ เดี๋ยวนะผมจะเอาผ่านหลังลงแล้วท่านผู้ชม มันต้องติ๊กมา กดตัว จี นะครับเพื่อติ๊กมาที่ผ่านหลังนะครับตอนแรกผมก็เล่นไม่เป็นหรอกแต่ตอนนี้ก็เล่นไปแล้ว เก็บรายละเอียดครับเก็บงานให้เขาเรียบร้อยนะครับผม คือเก็บงานให้เขาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็คือรถขุดจะไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับทำได้เฉพาะรถไถเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับแม่ สุดยอดไปเลยครับผมโอ้โห เย้ย ปึ๊บเอานะมา จึบจึบ โอเค จวดครับเออเออใส่ไปครับอืม ใส่ไปดิลุงลุงรถลูกพี่ ใส่ไปดิพี่รอโอ้โหพี่รอ รับจ้างรับจ้างตีป่าครับทุกผู้ชม ตีป่าไม่ใช่ตีปากนะผมตีป่าตีป่า ปืนปืนเนี่ยผ่านสิบมาด้วยครับ มุมมองภายในก็จะเป็นแบบนี้นะตามจริงต้องตู้แอร์นะท่านผู้ชม ตู้พัดลมอย่าเอามาเลยครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบวมเอาหน้าบวมเอานะครับ เดี๋ยวหน้าจะบวมเอา โอ้ไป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  จื้อไป ตีป่าริมแม่น้ำเลยท่านผู้ชมนะวางกันไปนะครับผม อู้ขอโทษครับรถอ่ามันเบรกให้เราอยู่หรอก เออดันไปดันไปนี่ครับโอ้โหดูเวลามันดันเลย โอ้โหโคตรดีเฮ้ยเราเอาเกรดเดอร์มาตีป่าไหมท่านผู้ชมคุณผู้ชมอยากเห็นเกรดเดอร์มาตีป่าไหม อ่าได้เดี๋ยวผมทำให้วิดีโอหน้าเนาะ อยากเห็นไหม เอาคุณดูอยากเห็นไม่อยากเห็นเดี๋ยวผมทำให้แล้วกัน <laughs> โอเคถ่ายไปถ่ายไปบางทีมันก็ถ่ายได้บางทีก็ถ่ายไม่ได้อ่ะเดี๋ยววิดีโอหน้าเอาเกรดเดอร์มาตีป่าซะเลยนะครับผม โหฝุ่นเยอะจัด โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย หายวับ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 ไปกับตานะครับผม มาโอเคเราเก็บงานให้เขาสักนิดนึงนะครับผม ถอย โอเค เดี๋ยว ปึ๊บอ่ะ โอ้โหโอเคลงละ เก็บงานก่อนนะครับผม โอเคครับเก็บงานให้เขาโอ้โหดูฝุ่นเนี่ยท่านผู้ชม ดูผ่านสิบมันไถดูฝุ่นเนี่ยอ๋อ ฝุ่นตลบอบอวนเลย โอ้ผ่านสิบแบบ ละเอียดจัดเลยเนาะ ท่านผู้ชม ดูดิละเอียดจัดเลยอ่ะ โอ้ดูผ่านมันหมุนด้วยนะครับมา ผ่านสิบละเอียดจริง มาฝั่งนี้กันต่อเออ ไปลุย ลุยต่อครับลุยต่อโอ้โหโหดูผ่านสิบแบบละเอียดจัดเลยอ่ะ เอาไปดิจะจอดทำไมโอ้โหดูฝุ่นแบบ ฝุ่นตลบอบอวนเลยเนาะ เออโอ้โหมองไม่เห็นตัวไถเลยอ่ะ อืม โอ้โหดูฝุ่น ฝุ่นเป็นสีดำเลยนะ เฮ้ยโอ้โหถลอกแล้วแป๊บเดียวอ่ะ ดูดิผมไถแป๊บเดียวเองนะ ถลอกแล้วอ่ะเฮ้ยแม่งโคตรสมจริงเลยว่ะ สมจริงจัดเลยอ่ะเนาะ อ๋อมาเดี๋ยวตรงนี้อีก ดูดิผมถ่ายแป๊บเดียวเองนะ จวดโอ้โหเละๆแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยโล่งหมดโล่งหมด เฮ้ยโล่งหมดอ๋อ ตีป่าตีป่าโอ้โหตีป่าครับมานี่ครับโอ้ยกดออกดิ เอาเฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ ถอยก่อนถอยก่อนถอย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  ไป อืม สุดยอดเลยท่านผู้ชม โอเคคนดูเดี๋ยวเอาไว้วิดีโอเท่านี้แล้วกันเนาะวิดีโอนี้เนาะสำหรับวิดีโอนี้นะครับผม ฝุ่นตลบอบอวนแล้วดูดิผมไถนิดเดียวคือถลอกอ่ะสีถลอกอ่ะแบบ สมจริงจัดเลยอ่ะนะครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับนี่ถ้ามันถลอกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้ามันเปื้อนเนาะ ไป